สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ข้ามฟากของหมู่บ้านครับมาอีกฝั่งหนึ่ง มาเจอไอ้หนุ่มไวไฟครับเล่นโคลนอยู่ ไอ้หนุ่มไวไฟของเสียปี้ครับ เสียปี้กับเจ๊ป๋อ นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกครับ จัดช็อตเด็ดเลย แม่นบ่เสีย <laughs>
เออหากินน้ำปลา
ลงมารอบแรกยังไม่ถึงรอบเลย จังหวะถอยบ่เสีย
เสียมุมครับเสียมุม
เสียมุม
แมนสีอ้วยพร้อมที่สีอ้วยเลย
เสียไปพ้นแล้วกะถอย
ถอยมาก
แล้วก็มานี่แล้วก็ถอยอีก
แมนครับ
ลงเลย
ลงเลย
โอ้ ถอยรอบสองครับ
นั่งหลัง
พิกัดนะครับผมคนละฝั่งของหมู่บ้านครับกับรถแมคโครจมครับ บ้านดงแดงครับตำบลดงแดงจตุรพัฒน์พิมาน101เจ้าถิ่นครับ เข้าตำราอีกแล้วครับตายคาบ้านตัวเองครับเสียปี้ อุปกรณ์ครับในการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น ก็มีไม้ยูคา แล้วก็ กระสอบปุ๋ยนะครับขาดไม่ได้ก็คือกระสอบปุ๋ยนี่แหละ ติดอยู่ในลักษณะ
ครับดูดิ
ตูดกดหน้าลอยแล้วก็เอียงเล็กน้อยครับเอียงไปฝั่งซ้ายครับ
มาเอารถเนี่ย
นาไม่ได้ลอกนะครับผม นาไม่เคยลอก แต่ว่าทุกปีนั้นไม่มีน้ำครับ ปีนี้มีน้ำ ก็เลยสภาพเป็นอย่างที่เห็นครับผม
รถไม่ตั้งเถีย
ลอยวินตัวเองแล้ว วินกี่รอบแล้วเสีย
รอบนึงครับ
รอบนึง เกือบจะขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไปขึ้นเนี่ยรอบที่สอง
แต่มันเอียงซะก่อน
ปีนี้มีครั้งที่สองในปีนี้
สมมติว่าขึ้นได้จะเกี่ยวต่อไหมนี่ วัดใจเสียปี้ไปเลยงานนี้
ต้องใจกลับบ้าน โอ้ย ว่าเอางานตืมแม่ ว่าเสียตืมตัวเนี่ย
คลิปนี้ครับเรามา ถ่ายทำขั้นเวลา โชคดีมากครับ ขั้นเวลาฝั่งของรถแบคโฮนะครับ ฝั่งของรถแบคโฮทีมงานก้อนคำเนี่ย ตอนนี้เขากำลังไปหาตัดไม้กันอยู่ ยังไม่มีการกู้แต่อย่างใดครับ เจ๊ป๋อส่งข่าวบอกว่า ไอ้หนุ่มไวไฟเล่นโคลนอีกแล้ว ข้ามฟากหมู่บ้านมาฝั่งนี้ครับ ปีนี้ติดกี่รอบแล้วเสียปี้
สองรอบครับนี่ครั้งที่สอง
นี่ครั้งที่สอง ครั้งไหนหนักสุด
ครั้งนี้
ครั้งนี้หนักสุด
หนักสุด
ครั้งแรกก็วินตัวเองขึ้น
ครับครั้งแรกวินตัวเองขึ้น
ขุดดินนะครับ ที่อัดอยู่ในช่องแท็ก เพื่อไม่ให้มันดูดครับ ปีนี้รู้สึกว่ารถเกี่ยวข้าวรถไมคโครนี่นะครับ ผู้ประกอบการหลายเจ้านี่ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักครับผม มีให้เห็นทุกรูปแบบเลยปีนี้ เจ๊ป๋อบอกเดี๋ยวหนูดันตูดขึ้นเลย ใช่ไหมใช่ไหมเจ๊โอ้นี่ลงมาแค่แป๊บเดียวเหรอได้ข้าวขนาดนี้
เกี่ยวให้ผลนี้วันนี้ได้หนาเดียวนึง
อ๋อ เกี่ยวแปลงนั้นแล้วก็มาลงแปลงนี้
แต่นั้นมันแก่นๆอยู่หนึ่งให้
<laughs>
มันบ่อุ้มน้ำไปเทียเลย
เดี๋ยวมันเป็นดินเหลียงนะ
ทุกเกี่ยวทุกปีหรือเปล่าเสียแปลงนี้ ไม่เคยมา
เกี่ยวทุกปีบ่เคยเสียจักเทีย
แม่เกี่ยวทุกปี
เทียแม่ได้60 ปีแล้ว
แต่ว่ารถคันนี้กำลังมาครั้งแรกแม่นบ่
จ้าเทียแม่เปรี้ยวกันเลย
ครับบ่เป็นหยังแม่ถือว่ารับน้องไปแม่
เออแม่
<laughs>
ทำน้องไหม
เออรับน้อง
เกี่ยวเลยบ่มีปัญหามันบ่เคยเสียจักเทียเนาะ บ่เคยเป็นหยังผู้ใดมาก็เกี่ยวรถบ่มีเบี้ยวรถมาก็เกี่ยวรถเด้อ
อ๋อบ่เป็นหยังเสียปีแล้วบอก รับน้องโหดแบบนี้เพิ่นมักอยู่เพิ่นแต่นะแต่ว่ารับบ่อยๆก็ไม่ดีนะเสียปีบอก <laughs> เตรียมพร้อมครับ เป็นภาพที่เราเห็นจน พูดง่ายๆว่าเห็นจนชินตาแล้วล่ะครับ กระสอบปุ๋ยไม้ยูคา กับใบแท็กนี่
มันเหยียบเลยนั่นน่ะมันง่อยไป แต่มันเหมือนแล้วมันอะไรลงมาทางนี้ ทางนี้ไม่มันสุดก่อน
เขาต้องใส่กันให้เขาตึก
ไปทางเดียวเลย
เหมือนกันบ่
ไปเงาเลย
ช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยทางฝั่งของจังหวัดร้อยเอ็ด ต้นยูคาขาดตลาดนะครับผม เพราะว่ารถเกี่ยวเหมามาหมดแล้วครับ
เห็นในทางวิ่งเจ้าไปไทยเนาะติดหลายๆเนาะไม่เห็นรถเจ้าของเห็นในทางเจ้าไปไทยแหละติดหลายๆลง
ฮะ
ไม่เห็นรถเจ้าของเนี่ยไปคิดกัน
เพลงใดแบบนี้
โอ้ งวดนั้นให้คิดหลายงวดนี้วันนี้คิดก็ออกไปว่าเป็นเลยมันเนี่ย
เวลาเจ้านั่งเบิ่งคลิปเราจะเห็นกับรถเขาติโลมเจ้ารู้สึกจังไดเนี่ย
แต่เรียกตนเพิ่นอยู่แล้วเนาะวันนี้ว่าเห็นรถเจ้าของ
เออ ได้แต่ให้กำลังใจเพิ่นมาติ
แมน
วันนี้เพิ่นก็ให้กำลังใจเจ้าล่ะ หายกันแล้ววันนี้
ฮะ มือข้างนั้นมือใหม่ขัดกัน
แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ชาวนาที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับตากแล้วเตรียมจะกรอกถุงปุ๋ยนี่ก็ทำใจหน่อยครับ ถุงปุ๋ยขาดตลาดอีกแล้วครับ เสียปี้เหมามาหมดแล้ว
ลงข้างหลัง
เมื่อคืนทีมของปอเจริญตู้แอร์นะของเท่าแก่หลวดนะ จมอยู่เมื่อคืนที่ขับรถผ่านกันใช่ไหมที่ผมสต็อปไฟใส่
ครับ
นั่นแหละ
โอ้นึกว่ารถใคร
กู้กันอยู่ชั่วโมงกว่า ปอเจริญตู้แอร์ก็ติดอยู่เมืองสวงนะครับห่างจากนี้ก็ประมาณ20กว่ากิโลครับ ไปทันพอดีเมื่อคืน ถือว่ามา นานๆมาเยือนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ค่อนข้างที่จะให้การต้อนรับดีครับ โดยการติดโดมโชว์กันแบบ
เอาปีแล้วไป
ต่อหน้าต่อตาก็มี
เอาใหม่มาทางคุณ
ฮะ
แล้วมาแบกว่ะ แบกทีละท่อนไรเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ลงไปใส่มาเลย
เอาเรามาได้เยอะตินั่น
บ่แล้วมีทางนี้มาหอนเนี่ยมองว่าใส่เลย
บ่แม่นเราติดรถเฮาบ่ว่าหั่น
บ่ติดรถเราจอดอยู่นี่
อ๋อ
เอามาเลยแต่คันนี้ก็มาเลย
โอ้มาจอดนี่แล้วก็แบกเข้ามา ดูกันแบบยาวๆครับ ดูว่า ไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ จะขึ้นจากโลมได้หรือเปล่ารอบนี้1 2โอเค นี่ครับพรีเซนเตอร์ เจ้าของรถเกี่ยวก็สวยเหลือเกิน อีกฝากฝั่งก็เจ้าของนาสวยเหลือเกินครับรถไมคโครก็ไม่อยากขึ้นจากโลมเลย
บ่งามสังเกตบุญเจ้าดอก
ฮะ
บ่งามคือเกบุญเจ้าดอก
คนละแบบเด้เจ๊ มูไมโครอยู่ไหนเขาว่าโอ้รถไม่อยากขึ้นจากโลมเพราะว่าเจ้าของนาสวย <laughs> เอาสุดท้ายครับ ฝั่งนี้ครับ
เอาล่ะไม่ใช่ในพันท้ายเนี่ยล่ะจะให้แม่
บ่งอรถเกี้ยวหรอบ่แม่
ยืนนี่
นะแม่
จ้ะ
บ่งอรถเกี้ยวหรอติ
งอคือเก่าเลย
เอาคือเกี้ยวเองสินะ
เจ้าออกทางเพิ่นนะเพิ่น
อ๋อ
มาไง
ครับ
เอาออกทางเพิ่นเพื่อ
ว่าแม่นสิเกี่ยวเองเลย
เกี่ยวคือเก่าดิ
<laughs> น้อยๆนั่นเกี่ยวเข้าเป็นบ่นั่น
เกี่ยวบ่เป็น
เกี่ยวบ่เป็น <laughs>
เบิ่งมักเบิ่งตัว ไม่กี่อะไรบ้างใน YouTube
อันนี้ YouTube ช่องหยังหูบ่
ช่องไหนหวานเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะ
คือหูวะ
ฟังไหนก็ล่ะช่องหยังจ้ะ
เดี๋ยวมารอบหน้าจะเอาสติกเกอร์มาฝากเด้อ
จ้ะครับ
เจ้าไม่ค่อย
โอ้ยมันมารถเสียนั่นเสียนี่มันมาอยู่ไหน
โอ้ FC เสียนุวะนั่น หาปากลาซื้อหยัง
น้องสตางค์
ซื้อจังไหน
น้องสตางค์
น้องสตางค์ โอ้ FC เสียนุครับ
เออมันบอกจะมาฮอดมันมาอย่างมารถเสียนุสิแม่
เดี๋ยว ไก่อีหลี เออ
มันประจำเลย
เบิ้งเสียนุประจำเลยแม่นบ่
แม่น
เออดีแล้วดีแล้ว FC เสียนุ
ไม่โทษครับมันเบิ่งเดียว
นี่เสียนุดูอยู่นะครับนี่ FC ตัวยงท่านนะครับ
พิมพ์มาเป็นกับพิมพ์มาแต่อยากเฮ็ด
<laughs> เออ เนี่ย พอลงคลิปนี้ไปเบิ้งแล้วไปเม่นน้ำเด้อบอกว่าผมนี่เด้อครับคนคือคนในคลิปเด้อครับบางทีเด้อ
โอ้ถ้าเราว่าจะมาหอดเหรอ
เอาหันมาฝั่งนี้ครับใส่ไม้นะครับ ใส่กระสอบปุ๋ยไปข้างละ5ครับ5หรือ6ป้องกันกระสอบปุ๋ยขาดก่อนจังหวะรถขึ้น มาเรื่อยๆครับท่อนไม้ มาเรื่อยๆหมดป่าแล้วครับ
มีอีกวะ
เจ้าของโรงไม้สับบอกไม้ยูคาขาดตลาดไปไหนที่ นี่ครับต้นตอครับเจอแล้ว
ไปเร็ว แม่นวะไม่ คุยขาดก่อน
รอบนี้รับรองขึ้นแน่นอน
มันกดลง
มือขึ้นของอัน ทาปอเจริญนี่ทาสุดท้ายทาซ้ำนี่ล่ะใส่ใหม่จังสิล่ะ
เห็น
เริ้วเลย
ไม่นี่
วิ่น3รอบ
ห้องไป กันยุ ก็จะทุ่งปุยมาขาด
เอาจวด จวดเลยบ่
ลองเลยบ่
เอาไม้ปูทั้งหนาอีกเนาะ เตรียมตัวครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจหายาดมรอได้เลยครับ ของดีเมืองร้อยเอ็ด
พี่เอามาพี่เอามาพี่เอามาทางพี่ไหลนะ
เอาละครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย โอ้ น้ำท่วมสายพาน
วินปิด
ตูดกดครับน้ำท่วมสายพานครับ เกิดความลื่นครับสายพานไม่จับ
ขึ้นได้ฟังเดียวฟังนี้บ่ถึงเลย
บ่ขึ้นหรอก
ลากซอยบ่
แม่น
ยืนอยู่ฝากข้างหน้าทางบุญเนาะ
มันต้องดึง
จมแห้งอยู่ดินี่ ดินดูดบ่เสีย
ไปถามเขา เรื่องดึงอย่างนี้มาเลย
ถ่ายมาแล้วพี่
รอบนี้หนักเลยครับเสียปี้บอก เมื่อกี้มันขยับสักหน่อยหรือเปล่าครับ
บัวครับ
ยังไม่ขยับเลยเนาะ ดูสิครับ ดิน น่วมหมดเลย
ว่าอย่าบังครับมันหนังต้น
ปีนี้น้ำมา ท้ายปีครับ รถเกี่ยวก็เลย เจอศึกหนักทุกพื้นที่เลยครับ
มาทางไหนครับ
พุ่นทางเข้า ข้างหน้าอะไรวะ
ซ้ายผมไม่ดู
ต้องเอารถมาดึงช่วยแล้ว
ครับเขาดึงให้ปะ เขาแท่งมาหน้าตรงนี้หรอ
อ่ะเดี๋ยวป๋าก็จะไปติดต่อรถฝั่งโน้นครับเขาจะมาดึงให้หรือเปล่า เดี๋ยวก็ค่อยมารับชมกันต่อนะครับ มาตามลุ้นตามชม แล้วก็ตามเชียร์ตามให้กำลังใจ เสี่ยปี้กับเจ๊ป๋อกันในช่วงต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ตักน้ำออกไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ